สวัสดีผู้ชมผู้ฟังที่รักนะครับ ปีศาจหรือนางฟ้า วันนี้เราจะได้มาเรียนรู้และพูดคุยกันนะครับ วันนี้เรามาแบ่งปันเรื่องปีศาจหรือนางฟ้าเพราะอะไรครับ เพราะทุกๆครั้งนะครับ ที่เรามองเห็นคนอื่นเป็นปีศาจเนี่ย บางครั้งเราลืมไปว่าในตัวมนุษย์ทุกคนนั้น ล้วนแล้วแต่มีความเป็นปีศาจและมีความเป็นนางฟ้าเทวดาปนเปกันอยู่ในตัวของคนคนหนึ่ง เป็นปกตินะครับ แต่เรามักจะเห็นปีศาจในตัวของคนอื่น ถ้าเราฝึกมองโลกในแง่ร้าย และบางทีถ้าเราหลงตัวเองมากเกินไป เราก็จะเห็นแต่ตัวเองเป็นเทวดานางฟ้า แล้วเห็นคนอื่นเป็นปีศาจอยู่เสมอ แต่แท้ที่จริงแล้วความเป็นปีศาจหรือเทวดานางฟ้านั้น มันมีผสมกลมกลืนกันอยู่ในตัวเอง วันนี้จะแบ่งปัน สาม แนวทางนะครับ เพื่อสร้างสรรค์นะครับ ให้เราอยู่กับปีศาจอย่างมีความสุข แล้วใช้พลังของนางฟ้าเทวดานั้นออกมาใช้ชีวิตให้สุขสำเร็จได้นะครับ ข้อแรกนะครับ ก็คือฝึกให้อาหารหรือเลี้ยงอาหารนางฟ้าเทวดามากๆ แล้วปีศาจเนี่ยเขาจะค่อยๆหายไปเองนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าในตัวคนเราเนี่ยนะครับ นางฟ้าหรือเทวดานั้นเปรียบเสมือนกวางตัวใหญ่ ปีศาจนั้นเปรียบเสมือนหมาป่าที่หิวกระหายดุร้ายนะครับ ปีศาจหรือหมาป่าเนี่ยหน้าที่ของเขาก็คือกิจวัตรประจำวันเมื่อเขาหิว เขาก็จะวิ่งออกมาไล่ล่านะครับ เทวดานางฟ้าซึ่งเปรียบเสมือนกวางทองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ากำลังของหมาป่ามาก มันก็จะวิ่งเร็วแล้วสามารถขย้ำคอนะครับ กินกวางของเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นความเป็นเทวดานางฟ้าก็สามารถจะพ่ายแพ้กับปีศาจไป แต่ในทางตรงข้าม ถ้าเราไม่ให้อาหารนะครับ กับเจ้าปีศาจหรือหมาป่าในใจ แต่เรามาให้อาหารนะครับ เลี้ยงอาหารต้อนรับอย่างดีกับเทวดานางฟ้าในใจ ก็คือเรารู้จักที่จะแบ่งปัน รู้จักที่จะไม่ละเมิดนะครับ ของรักของหวงของคนอื่น แล้วเราก็รู้จักที่เราจะฝึกจิตใจของเราให้สงบผ่องใส ใช้ชีวิตหน้าที่ของเราให้มีประโยชน์กับตัวเอง คนที่เรารักสังคมรอบข้างนะครับ นั่นก็คือเราทำจิตให้เบิกบาน แล้วทำแต่สิ่งดีๆ ก็เป็นการให้อาหารหล่อเลี้ยงนะครับกับกวาง เพราะฉะนั้นจากลูกกวางตัวน้อยๆเนี่ยนะครับ ก็จะกลายเป็นกวางทองตัวใหญ่ หรืออาจจะกลายเป็นนางพญากวางทอง หรือเป็นพญากวางทอง นั่นคือเราทำให้ เทวดาและนางฟ้าในตัวเนี่ยเติบใหญ่ เมื่อมีพลังมากแล้วสุนัขป่าหรือหมาป่านะครับ มันมีกำลังน้อย ก็คือเราไม่ให้อาหารมัน ไม่ให้อาหารกับความโกรธนะครับ ไม่ให้อาหารกับความเกลียดชัง ไม่ให้อาหารกับความโลภอยากจะได้ของผู้อื่นจนเกินความพอดีนะครับ ไปเบียดเบียนเขาอย่างนี้นะครับ ถ้าเราไม่ให้อาหารสิ่งเหล่านี้แล้วเราหมั่นให้ส่วนที่ดี เติมเต็ม เติมเต็ม เติมเต็มด้วยความเพียร ด้วยความวิริยะอุตสาหะของเรา นั่นจะทำให้เทวดานางฟ้านั้นเติบใหญ่ แล้วปีศาจหรือหมาป่านั้นมันก็จะค่อยๆจางหายไปจากชีวิตเราเอง ขึ้นอยู่กับสัดส่วนการฝึกฝนและปฏิบัตินะครับ ข้อที่สองนะครับ การที่เราจะให้อาหารเทวดานางฟ้าในใจของเรานั้น เราจะต้องรู้เท่าทันครับ อารมณ์ที่สำคัญที่เราจะต้องระลึกรู้ที่มันมากระทบใจให้เราเปลี่ยนจากเทวดานางฟ้าเป็นปีศาจนั้น ส่วนใหญ่เริ่มต้นเข้ามาจากสองทาง ก็คือเข้ามาทางตาที่เราเห็นภาพที่เราหลงไหลเพลิดเพลินไปกับมัน ยั่วยวนให้เราทำสิ่งที่ผิด หรือภาพที่ทำให้เราโกรธ ให้เราเกลียดชัง ให้เราชิงชังอาฆาตแค้นพยาบาทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเห็นภาพต่างๆ ให้เรามีสติรู้ว่า เออ เราแค่เห็นนะ เราอย่าไปปรุงแต่งกับเรื่องเลวร้ายเหล่านั้น อย่างเช่น เขาขับรถตัดหน้า เขาทำอะไรชักสีหน้าหรือละเมิดเราหรือชี้หน้าด่า ให้เรารู้ว่ามันเป็นแค่แค่ภาพ เวลานี้มันก็แค่ปีศาจมันปรากฏขึ้นมา เดี๋ยวเวลาสงบลงไปแล้ว เทวดานางฟ้าของคนเหล่านั้น มันก็ปรากฏตัวขึ้นมาหมุนเวียนอย่างนี้ ขึ้นอยู่ที่ใครจะฝึกสติควบคุมอารมณ์ความรู้สึกและจิตใจของตัวเองได้มากกว่ากันนะครับ ส่วนที่สองนะครับก็คือทางหู หูเนี่ยบางทีเราได้ยินเสียงบางทีเราก็หลงไหลไปกับมันมากจนเกินไป อย่างเช่นเพลงเศร้าเนี่ย ถ้าเรามีภาวะซึมเศร้าหรือว่าเรามีอาการซึมเศร้าอยู่แล้ว เราไปฟังเพลงเศร้าๆมากนี่แย่เลยนะครับ ดิ่งเลย เผลอๆอยากไปเกิดใหม่เลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเท่าทันเสียงที่มากระทบ ให้รู้เป็นว่าเฮ้ยมันแค่ได้ยินนะ แล้วถ้าเสียงเหล่านั้นหรือภาพเหล่านั้นมันเหมาะสม อย่างเช่นเราฟังครูสอน เรากำลังทำกิจหน้าที่ที่เป็นประโยชน์ ก็ทำต่อไป แต่ถ้าภาพและเสียงเหล่านั้นมันทำให้เราเศร้าหมอง ให้จิตใจเราหดหู่ ท้อแท้นะครับ เท่ากับเรากำลังปล่อยปีศาจออกมาเนี่ย เราก็แค่กำหนดว่าเฮ้ยมันแค่ได้ยินนะนะครับ แล้วแถมตัวสุดท้ายนอกจากตาหูแล้วอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือจิตใจเรา จิตใจเราเวลาปีศาจมันขึ้นมา มันจะเริ่มต้นด้วยความหลงไหลยั่วยวน มันจะเริ่มต้นด้วยความอึดอัดขัดเคือง มันจะเริ่มต้นด้วยความโกรธไม่พอใจนะครับ พอเรารู้เท่าทันมันเราปล่อยเลย เรากลับมารู้กับลมหายใจเข้าสดชื่น ออกสดชื่น กลับมาอยู่กับกิจหน้าที่ปัจจุบันที่ดีงามที่เราทำนะครับ นั่นก็เป็นการที่เราจะให้อาหารกับเทวดานางฟ้าในใจ และลดโอกาสที่ ปีศาจเขาจะเติบใหญ่ นะครับ ข้อที่สาม ข้อสุดท้ายแต่ไม่สำคัญท้ายสุดนะครับ นั่นก็คือฝึกให้คุณชินกับอารมณ์ในบ้านบวกอยู่เสมอ เช่นมองเห็นด้านดีในสิ่งต่างๆ อย่างเช่น ถ้าคุณได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ที่มันดัง คุณก็อาจจะหาข้อดีให้เจอว่า เอ้ย มอเตอร์ไซค์เสียงดัง ก็ยังดีกว่าเขาไม่ได้ขับมาชนเรา เขาไม่ได้ขับมาปาดหน้าเรา นะครับ แต่ถ้าเขาขับมาปาดหน้าเรา ก็ยังดีนะที่เราขับไว้ห่างๆ เรายังเบรกทัน หรือถ้าเกิดมันเกิดการกระทบกระทั่งชนกันแล้ว ก็ยังดีที่ไม่มีใครบาดเจ็บ นะครับ แต่ถ้ามันเกิดเหตุการณ์กระทบกระทั่งชนกันมีคนบาดเจ็บ ก็ยังดีกว่ามีคนเสียชีวิต นะครับ แล้วถ้ามีคนเสียชีวิต นะครับ ก็ยังดีกว่า เพราะเรารับผิดชอบ ถ้ามันเกิดเพราะเราเราก็ต้องดูแล รักษาพยาบาลแก้ไขรับผิดชอบเขา นะครับ และในทางกลับกันถ้ามันเกิดกับเรา นะครับ เราก็มีหน้าที่ดูแลแก้ไขไปตามเหตุการณ์ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็ฝากผู้ชมผู้ฟังที่รักไว้ว่า ปีศาจ หรือนางฟ้าเทวดามีอยู่ในใจของพวกเราทุกคน ขึ้นอยู่กับเราจะเลือกให้อาหารสิ่งไหน หล่อเลี้ยงสิ่งไหน ก็ขอเป็นกำลังใจ ให้ผู้ชมผู้ฟังที่รักทุกท่าน มันที่จะหล่อเลี้ยงให้อาหารนะครับ กับเทวดานางฟ้าในใจของทุกท่าน รวมไปถึงเทวดานางฟ้าประจำตัวของทุกท่าน ให้อวยชัยให้พร ให้ทุกท่านนั้นก้าวข้ามผ่านพ้นทุกอุปสรรค และพบเจอในสิ่งดีงามที่ได้มุ่งหมายไว้โดยเร็วพลัน มีความสุขกับปัจจุบันขณะทุกท่านครับ